ในวันของงานส่งผลสุขภาพจิตโลก สิบ ตุลาคมของทุกปีนะคะ ก็ The Fort ปีนี้ก็จัดเป็นธีมการสำรวจปัญหาท้าทายสุขภาวะจิต ข้อท้าทายของ
เราก็จะมีเอ่อเป็น พี เอฟ เอ Project ค่ะ เป็น Psychological First Aid มันก็จะเป็นศิลปะบำบัด ซึ่งเราก็ได้ร่วมมือกับนักจิตค่ะ ชื่อคุณเกดา มันก็จะมีจัดเป็น session เล็กๆ ให้เขาแบบมาคลายเครียดด้วยศิลปะวันนี้ จริงๆ เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วย อันนี้เป็นเอ่องานศิลปะของกลุ่มผู้ลี้ภัยอะค่ะ
อืม
ที่เขาได้วาดในระหว่าง session เนาะ ซึ่งแต่ละภาพอะค่ะ จริงๆ มันก็จะมีความหมายแฝงอยู่หลายๆ อย่าง อย่างเช่น
อืม
อันนี้จะเห็นได้ชัดหน่อยว่าเอ่อเขาก็จะมีการวาดเอ่อเรื่องราวของเขาระหว่างที่เขาเดินทางมาว่าเขาเจอกับอะไรบ้าง เขาอาจจะเจอเอ่อความรุนแรงหรือว่าเจอคนที่เสียชีวิตระหว่างทางที่เขาเดินทางมา
ค่ะ อืม
ในหลาย ๆ วัฒนธรรมหรือแม้แต่ประเทศไทยเองเนี่ย เรื่องสุขภาพจิตยังเป็นเรื่องที่คนไม่อยากพูดถึง เขาจะยังมีการตีตา ไม่ว่าจะเป็นการตีตาจากสังคมเข้ามาที่ตัวเขา หรือว่าเป็นตัวเขาเองเนี่ยแหละที่ตีตาตัวเองว่าถ้าฉันเป็นสุขภาพ มีปัญหาด้านสุขภาพจิต ฉันจะ let's say อ่า ยกตัวอย่างว่า เออ ฉันจะเป็นคนอ่อนแอ ฉันจะถูกดูไม่ดี ฉันจะถูก
อืม
กีดกันออกจากสังคมอะไรแบบนี้
ค่ะ
ทาง host เองเลยเราก็จะพยายามเข้าไปให้ความรู้
อืม
เพื่อที่จะทำให้เขาเห็นว่า อ๋อ เรื่องเนี้ยมันคือเรื่องธรรมดา
อืม
ซึ่งมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามค่ะ
อืม
ถ้าเราสามารถ advocate ได้ว่า โอเค กลุ่มเนี้ยเป็นผู้ลี้ภัยก็จริง ถึงเขาอาจจะไม่ถูก recognize หรือว่าอาจจะถูกมองว่ายัง ยังไม่ได้มีสิทธิทางกฎหมายในประเทศไทยขนาดนั้น แต่สิทธิทางการรักษา ไม่ว่าจะเป็นทางกายรวมถึงทางสุขภาพจิตด้วยเนี่ย มันก็ยังเป็นสิทธิพื้นฐานที่มนุษย์คนคนหนึ่งควรจะได้อยู่
In this kind of highly stressed situations and bit of depressions and, you know, they see a loss of their future, people need to talk and listen. So I feel that more community approach from the own community, is these communities and host community is mean, you know, Thai communities can be able to work together, understand that each other. It will be the great, you know, basically legal and occupations and educations rights are the basic challenge in order to facilitate more people to stress.